ครับสวัสดีครับ พบกับผมนะครับ Khomsan channel นะครับ บรรยากาศธรรมชาตินะครับ การท่องเที่ยวแล้วก็วัฒนธรรมท้องถิ่นนะฮะ วันนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับ ได้มาดู วิธีการทำ บ้านผมเรียกว่าโก๋นผึ้งนะ ก็คือเนี่ย คือ ทำโก๋นผึ้งของ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ เข้ามาดู รายละเอียดว่าเขาทำกันยังไงนะฮะก็ติดตามกันนะครับ นี่ นิด กอตาลไหมครับพ่อ
สาม
คือไม้ที่จะมาทำนี่เป็นต้นตาลนะฮะ ก็มาทำ เขาเรียกว่าอะไรโก๋นผึ้งกันเนาะ
คือเจาะมันเป็นอย่างนี้มัน
คือเขาจะตัด เป็นท่อนๆ พอแล้วมันตัดกี่เมตรอะยังได้ปะเนี่ย
ประมาณเก้าเก้าหานี่
เนี่ย
ตัดเป็นสามสิบสี่สิบนิ้ว
ระยะความสูงของมันเนี่ย
ต้องถึง
ต้องห้านิ้วนี่หมายถึงอะไร
หกนิ้ว ยี่สิบหกนิ้ว
ยี่สิบหกนิ้ว ก็จะเอาต้นตาลนะครับ มาตัดประมาณเนี่ยยี่สิบห้า ยี่สิบหกนิ้วนะครับ แล้วก็มาทำการเจาะรูนะฮะ เจาะรูนี้ นี่ โชว์ นี่คือที่ทำแล้วนะฮะ เนี่ย ได้กี่อันละป่ะ ได้กี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าบุญเนาะ ได้เก้าอันเจาะแล้วแล้วเอาอย่าง เผาด้วยแกบอก
เป็นหุ่มเนี่ย
นี่นะ
ค่าหุ่มเอาอย่าง
คือให้มันแห้งอ่ะ
จะไม่เกิดจะไม่ มันจะออกห้าเลยเจ้าใหม่เจ้าที่ที่หนาวกว่าเขา
อืม เจาะไหม
มันจะเขาที่
อ๋อ
มันสามารถ
คือถ้ามันเจาะอีมันจะบักเข้าเตือมันต้องรอเป็นปีอะนะ
รอเป็นปี เพราะไม่มันเห็น
อืม รอไม่แห้งก่อนแล้ว หันบางคนเปิ่นเอาแบบขี้ผึ้ง ขี้ผึ้งเก่าอ่ะ
อืมหน้าตาปากตาตาตัดบุญ
อันนี้เขาต้องเลาะเปลือกมาด้วยกัน
หลอกพูดเอาหลอกหลอกหลอก
อ๋อ คือถ้ามันเลาะก็ได้มั้งความจริงก็ไม่ใช่เลาะเนาะ
หลอก
นี่คือที่เขาสั่งทำนะครับก็ เขาสั่งว่าอยากได้ให้ ให้ให้เอามีดถากเปลือกมันออกนะฮะให้เหลือแต่อย่างนี้ฮะแต่บางที่เนี่ยเขาก็ไม่ไม่ไม่ต้องถากนะครับคือจะใช้อย่างนี้เลยนะ ว่าดูดีกว่านะ แล้วก็ทีนี้ถ้าเกิดว่าทำเสร็จเนี่ยนะฮะ ก็
ไม่ทำฝาขบวนพลัง
อ่าฝาทำฝาปิด ทั้งข้างบนข้างล่าง แล้วก็เจาะรู เจาะหูเนาะ แล้วก็จะมีเทคนิคการเจาะรูนะครับแล้วแต่ตำราเป็นความเชื่อนะฮะของ ของคนทางเหนือหรือว่าหลายๆที่อาจจะไม่เหมือนกันนะ คือไม้ที่เจาะมานี้ก็จะเอาไปตาก ตากให้แห้งนะฮะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ ก็จะมีวิธีการเอาลมควันลมอะไรเนี่ยการเชื้อราเนี่ยถ้าเจาะไม้เชื้อรามันจะเป็นอย่างเงี้ยฮะ มันจะขึ้น ขึ้นอย่างเงี้ย ก็ต้องตากให้แห้งรอให้แห้งนะฮะใช้เวลาเป็นปีครับกว่าผึ้งที่จะเข้าไป บางเจ้าบางตำราเขาก็ จะหา พวกเทียนพวกอบอะไรให้อบตอนตอนที่มันแห้งนะ คือจะ ก่อนที่ให้ทำที่จะให้ผึ้งมันเข้าเนี่ยก็จะหาอะไรมาอบมันแล้วแต่ครับ บางทีใช้ควันธูปขี้ผึ้งเก่าอะไรเงี้ย วันนี้เขาใจอย่างเจาะปะเลื่อยอ๋อเลื่อยเนี่ยนะ
เลยเนี่ย
อ๋อเลื่อยเนี่ยเจาะ อันนี้ทางเขาเปิดหมดเลยอะ
อืม เอาถากมาหรอ ถากถาก
อะไร อุ้ย นี่อันนี้มดนี่แปลงมากี่วันแล้วปะ
นั่นแหละสามวัน
สามวันอ่ะ
มันก็อยู่เดียทีมสามวัน
สามวันนี่หนึ่งสอง หนึ่งแปดอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สามวันหนึ่งวันนี้
อืม แล้วเจาะหูนี่เพิ่นเจาะอย่างไรอ่ะ
ห้องเอางาตีนี่เอาเนี่ยจับงาตีนี่ ห้องเอาอีนี่
ฮะ
เข่า เข่า
อ่ะ
เข่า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 เอานี่
เอากี่กรัมอ่ะ
เก่ากำ
เก้ากรัมหมายถึงว่าเอาเอานิ้วโป้
ให้ปัว
สลับกันซ้ายขวา
อืม อืมเข่า เข่านะ
อ่า
เข่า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 
อ่า คือนับนิ้วโป้มาเก้ารอบนะครับถ้าเกิดว่า ไปตรงกับคำว่าเข้านะฮะ เขาก็เจาะรูตรงนั้นนะครับ นี่ก็เป็นเคสเคสเคสหนึ่ง แล้วบางตำรานี่ คือเอา คือเอาฟาตีนยำเข้าไป
อืมเอาถึงตีนี่ยำนี่
อ่าสมมติสมมติที่เป็น
อืม
สมมติที่เป็นส้นตีน
นี่คือจุดตีนเอาเขาจำเป็นเก่าอย่างนี้
อ่า เอาต้นตั้งเก้ามัน
เอางาวันนี้นะ มันถึงปอปอมันขยี้
อ๋อ คือเขาเจาะนี่เขาเจาะเจาะตั้งป่ายเจาะตั้งเก้า
เจาะทั้งนี้เข้าไป
คือวิธีการทำโก๋นผึ้งก็คือ
นอนห้องคนนั้นนี่นะพอดีที่มันทำนะ
อ่า
เวลาตีนเอาเอานอนปุ๊บเนี่ยตีนอยู่
ครับ
จอดตรงไหนเอาหันจอดตั้งปืนนี่เพิ่นมาเอาเพิ่นเอาตั้งบุญ
อ๋อหมายความว่าสมมติเขาเอาเงี้ยเขาเอาตีนอยู่ไป
อืมตีนอยู่ไปมันจอดไหนเพิ่นเอาหันตั้งปืนนี่เพิ่นมาเอานะ
อ๋อ ถ้าพูดเอาเอาตรงบน
เอาตั้งบุญ
นี่
ตั้งบุญสามอย่างได้ได้หมด
สามอย่างละ อ๋อ หลายตำหาเนาะ <laughs> คือ ที่บอกไปนะครับก็คือนับข้อมือนะฮะ คือเป็นวิธีการเจาะ เจาะรูสำหรับเวลาเราทำเสร็จอย่างเงี้ยทำทำเป็นอย่างนั้นเสร็จแล้วนะฮะแล้วก็หาฝาปิดหัวท้ายใช่ไหม แล้วก็วิธีการเจาะรูของเขาที่มีหลายตำราที่พูดถึงเมื่อกี้ฮะก็คือนับเป็นข้อข้อข้อนะครับ
นิ้วมือนิ้วโป้ง
ข้อที่ข้อนิ้วมือของแต่ละแต่แต่ละคนที่ของผู้เจาะนะ
นิ้วโป้ง
คือ เอานิ้วโป้งเนี่ยสองนิ้วเนี่ย ซ้ายขวาครับมือซ้ายมือขวาเนี่ยก็นับไปเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้า ไอ้ตรงที่เข้า เข้าเนี่ยถ้านับถึงถึงครั้งที่เก้าเมื่อไหร่ครับก็เจาะรูตรงนั้นนะฮะ นี่คือตำราตำราส่วนแรกนะฮะส่วนที่สองก็คือว่า ให้ เอาฝ่าเท้าสมมติฝ่าเท้าของเราเทียบเงี้ยก็จะเอา ตรงขอบของเขานะฮะเมื่อกี้นะฮะ อย่างเงี้ยฮะ เอาฝ่าเท้าตรงนี้แล้วก็สมมติฝ่าเท้าเหยียบตรงนี้นะครับแล้วก็ปลายนิ้วโป้งของของไอ้ฝ่าเท้าเราก็จะเจาะ แล้วก็ระยะคงจะพอๆกันนะฮะ แล้วก็อีกตำราหนึ่งก็คือ ให้เอานอนนะฮะ แล้วก็ถีบไปเลย ถีบไปแล้วก็ส่วนที่อยู่ด้านล่างเนี่ยเขาจะไม่เจาะเขาจะเจาะส่วนด้านบนสมมติถีบไปไกลอย่างเงี้ยถีบไปแห้งกับวะ
อ๋อพอหายพอดี
<laughs> นี่ถีบแรงนะ
อืมสีแห้งอ่ะดีดีดีมันแตก
<laughs> นี่ถ้าถีบแรงลงหนองแล้ว
อืม
<laughs> คือถีบอย่างนี้ถ้าเอาส่วนบนนะฮะ แล้วก็เจาะตรงไหนก็ได้เจาะตรงไหนก็ได้ถ้าถีบไปแล้วก็
อืมอืมแต่ปืนเอา
อ่าฮะ แต่ไม่เอาด้านล่างครับ นี่สามตำราก็แล้วแต่พื้นเพแล้วแต่ วัฒนธรรมท้องถิ่นนะฮะแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะฮะ อันนี้คือเครื่องเจาะนะเอาเลื่อยเนี่ยฮะ เลื่อยยนต์นะฮะเจาะเข้าไป บรรยากาศร่มรื่นนะครับตอนนี้เป็นช่วงหน้าหนาวหน้าฝนนะฮะหน้าฝน ก็บรรยากาศก็สดชื่นนะฮะ ผมมีปลาเยอะนะนะ นี่ดูดูปลาด้วย มีมะพร้าว นี่ เราไปตัดตัดที่ไหนไหมต้นเป้า
เขาตัดมาถึงบ่อเนี่ยเขาตัดในหม้อ
อ๋อนี่คือเขาตัดต้นเป้าเนี่ย
ตัดมาถึงเสร็จอ่ะ
เขาตัดมาให้แล้ว
อืมเจาะอย่างเดียว
พอเจาะอย่างเดียวแหละ
อืม
ก็ปอกคือมาทำอย่างเงี้ย
อืม
ถากเปลือกถากอย่างเสร็จแล้วเป็นอย่างปุ้นเป็นอย่างงุ้นแล้วก็
อืม
หา ฝาปิดหัวปิดใต้
อืมเขาหาเหยคนเดียวเขา
ฮะ
เขาเหยคนเดียวเขา
เอาฝาปิดหัวปิดใต้นี่เขาจะทำคนเดียวเหรอ
เขาทำคนเดียวเขาเจาะอย่างเดียว
อ๋อเหรอ
เจาะอย่างเดียว
โกนใหญ่ก็โกนโกนน้อยเนี่ยอันใดมันเข้าถ่ายนะ
คนใหญ่นี่ถ้ามันเข่าหมูในนักนี่เอาดี
อ๋อ
แต่มันยกขึ้นยกลงมันนักนะ
อ๋อมันลำบากตอนตอนขนย้ายอะนะ
ตอนเยอะ
แต่ว่าถ้ามันเข้าแล้วก็โอเคก็ก็ดีนะ
อืม
ก็แล้วแต่นะครับลมไอ้รูปร่างของเขาเรียกว่าโกนนะโก๋นผึ้งเนี่ย ภาษากลางไม่รู้จักครับ <laughs> ก็ แล้วแต่ว่าใครจะเลือกเอาลักษณะไหนนะฮะถ้าทำขายเนี่ยตกชิ้นละเท่าไหร่ชิ้นละเท่าไหร่ป่ะ
ห้าร้อยถึง
ห้าร้อยนะ ห้าร้อยถึง
ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยแปดร้อยพัน
นะแล้วแต่เนาะ
แล้วแต่ใหญ่น้อย
แล้วแต่ลักษณะ ยากง่ายแล้วแต่ไม้ที่หาได้จะยากจะง่ายยังไงนะ แต่ส่วนมากก็ตกอยู่ที่ประมาณราคาก็ประมาณห้าร้อย
ห้าร้อยขึ้น
ห้าร้อยขึ้นไป
อืม
นะห้าร้อยขึ้นไป ทำยากเอาเรื่องกันนะครับถ้าไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือก็ทำยากกันนะ อันหนึ่งใจเวลาเหมือนกันปะ
วันหนึ่งต่อวัน
วันน่ะอ๋อวันละอันนะ
วันละแสนกี่วันแสน
วันละวันวันละหนึ่งวันละหนึ่งลูกนะ
ห้าวัน
วันละหนึ่งลูกนะ
ตัวสมัยเอาเวยเดี๋ยวเขามาจ่างนะเอา
<laughs> ถ้าถ้าเอาถ้าบัตรหากเปลือกเนี่ยมันจะอยู่เมินกว่ากะ
อืม
เนาะ
อืม มืดแม่ของโคมันกันอ่ะ
อ๋อนั่นกะ เขาเคลือบกว่า
เครือแบบเครือ
อืม มีความคิดนะครับถ้าถากถากเป็นอย่างนั้นนะ ไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่ได้นานคงจะไม่เท่านะ ถ้าทั้งเปลือกเนี่ย ทั้งเปลือกเนี่ยมันจะโอเคนะ จะอยู่ได้นานกว่านะความรู้สึกนะ ก็แล้วแต่คนสั่งนะ <laughs> คนสั่งจะเอายังไง
นี่อยู่หลายๆปีนั่นมึงโอ้ห้าวเอา
อ่า อันนี้ก็ เอาไปทำหลัวได้นี่
อืมทำที่มันโลจบ
นะฮะอันนี้ก็เศษไม้ไอ้ตรงกลางที่เขาขุดมาได้นะฮะ ของต้นตาลนะอันนี้ต้นตาลนะวะเนาะ
อืม
ต้นเป้าทำได้ก่อ
ฮะ
ก่อเป้าทำได้ก่อ
ทำได้มันน้อยมันไม่ใหญ่มันตดตาน
อ๋อ
ของก็ตอบน้อย
นะแล้วแต่เนาะ แล้วแต่เขาจะหาได้อย่างได้เนาะ
อืม
ก็เศษที่เหลือก็สามารถไปทำฟืนนะครับเอาไป
เป้า เป้ามาหาง่ายศึกษาง่ายประหยัด
จุดไฟได้ ต้นเป้าหาง่าย อ๋อนี่ไงอย่างเงี้ยต้นเป้าเนี่ย
อืมอืม
เนี่ย มันจะเล็กไปนะฮะสำหรับต้นต้นมะพร้าวนะฮะแต่ว่าต้นตาลนะมันตอมันจะใหญ่นะครับส่วนมากก็นิยมทำกัน ไม่ไม่นิยมเอาต้นต้นมะพร้าวมาทำนะครับ นอกจากว่ามันจะมีอยู่แล้วก็ แล้วแต่พื้นที่นะ วันละลูก หนองนี่เขาเมาป่าป่ะ
เอาเอาเล็กเขามาวิเลย
เออเออแต่เนาะวันเออวัน โอ้ดูปลา
เป็นบ้านใบไม้ตายนะ
บ้านไม้ตายเนี่ย ถ้าดูปลาหน่อย นั่นปลาก็ดีนะ ปลาก็ดี เห็นไหม ปลาใหญ่เอาออกไปหมดแล้วนะ ก็ไม่มีอะไรครับสำหรับวันนี้ก็พาเพื่อนๆนะฮะ ได้มาดูสัมผัสบรรยากาศการทำโก๋นผึ้งนะฮะการทำ ที่ดักผึ้งนะ บ้านภาษากลางผมไม่รู้ผมว่า <laughs> อันเนี้ยเรียกว่าโก๋นผึ้งนะสำหรับผมนะ ก็ ทำมาได้เจ็ดแปดเจ็ดแปด อัน ต่อต้นนะ ก็ คงประมาณนี้นะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งลูกเนี่ยหนึ่งใบเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งวันนะครับในการทำ ก็เหลือรายละเอียดส่วนต่างๆนี่ก็ เหลือแต่ปิดฝาบนฝาล่างแล้วก็เจาะรูก็ตามเคสที่ที่เขาพูดไปนะครับตามแต่ละท้องที่นะบางที่ก็อาจจะไม่เหมือนกันนะ ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่แล้วแต่ เขาจะ มีความเชื่อยังไงนะ โอเคครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับก็ติดตามได้นะครับสำหรับ Khomsan channel บรรยากาศธรรมชาตินะครับการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับถ้ามีอะไรนอกเหนือจากนี้นะครับจะมาแบ่งปันให้เพื่อนได้ดูนะครับครับผมสำหรับนี้ สวัสดีครับผม